สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับมาทดสอบเป็น Integrate Amp หายากและก็เสียงดีจากญี่ปุ่นนะครับ เป็น Integrate Amp DianGo นะครับชื่ออาจจะไม่คุ้นใช่ไหมครับ ก็คือเป็นแอมของแบรนด์ NEC นั่นเองครับผมเป็นรุ่นจริงๆรุ่นแบรนด์ของ NEC เนี่ยเป็นแอมที่ค่อนข้างหายากมากๆเลยนะครับ ยากกว่าแบรนด์อื่นเลย แต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเสียงเนี่ยเสียงดีไม่แพ้แบรนด์อื่นเลยครับผม ทั้งการออกแบบหน้าตานะครับ มีความเป็นวินเทจมากๆ สวยมากๆครับ หน้าอลูมิเนียมขัดลายนะครับผม แล้วก็อะไหล่ข้างในก็งานเกรดดีนะครับ เป็นใช้ภาคขยายแบบทรานซิสเตอร์นะครับ คือหลับตาฟังเนี่ยนึกว่าเป็นแบรนด์ไหนก็ได้นะครับของญี่ปุ่นเลยนะครับ เสียงดีในแนว Integrate Amp เลยนะครับ เสียงละเอียดคมชัดสดใสนะครับ แล้วก็เบสนุ่มๆนะครับ มีมวลดีด้วยนะครับผม กลางหนาชัดแล้วก็แหลมละเอียดหวานใสนะครับ เรียกว่าเสียงดีไม่แพ้แบรนด์อื่นเลยนะครับผม รุ่นนี้นะครับเป็น DianGo โมเดล AUA ห้าห้าศูนย์ศูนย์ นะครับผม กำลังขับจริงๆเนี่ยคู่มือเนี่ยหาไม่เจอเลยนะครับ แต่ปกติแล้วแอมป์พวกนี้นะครับถ้าดูจากการบริโภคไฟด้านหลังเนี่ยนะครับ ก็จริงกำลังขับน่าจะไม่เกิน ห้าสิบ วัตต์นะครับ อาจจะเป็นช่วง ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ วัตต์ช่วงนี้นะครับ แต่กำลังขับเขาเนี่ยดีมากนะครับ นี่ผมทดลองนะครับ ขับกับลำโพง Sony เอ็น เอ็กซ์ สามร้อยนะครับขนาดดอก หก นิ้วนะครับ เป็นลำโพงสมัยใหม่แล้วนะครับ ขับอิ่มเต็มเลยนะครับผม ก็ใช้กับลำโพงได้ตั้งแต่ สี่ นิ้วถึง แปด นิ้วลำโพงบ้านเนี่ยได้เลยนะครับผม ตัวเครื่องก็ยังสวยงามนะครับ แล้วก็มีรูปด้านในให้ดูด้วยนะครับ จากรูปข้างต้นนะครับ เครื่องก็ใช้งานปกตินะครับ ปุ่มกดดี volume ดีนะครับ นิ่มมือเลยนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอแสดงเป็น power level นะครับ เป็นไฟสเปกตรัมนั่นเองครับ ตัวนี้จะเป็นเบสแลบนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเลือกซอสกับเทปนะครับ ก็กดลงเพื่อเลือกซอสนะครับ ฟังก์ชันก็จะมี phono กับ tuner นะครับ มี phono ด้วยเนาะ อันนี้เราก็เสียบเข้ากับช่อง tuner นะครับ หรือวิทยุนั่นเองครับ แล้วก็มาต่อเข้ากันนี้ตัวอย่างผมต่อเข้ากับตัวรับสัญญาณบลูทูธนะครับผม ผ่านแจ็ค สามจุดห้า นะตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม loudness นะครับผม ตัวนี้จะเป็น volume นะครับ ขนาดใหญ่สวยครับ ด้านในจะเป็นวงแหวนนะฮะ วงแหวนนี้เป็นวงแหวนปรับ balance นั่นเองครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ มีช่องไมค์ด้วยนะครับ ไมค์ก็ยังใช้ได้ปกตินะครับผม แล้วอย่าลืมนะครับ เครื่องใช้ไฟ หนึ่งร้อย โวลต์นะครับผม ต้องผ่านหม้อแปลงนะครับ เครื่องสภาพสวยเสียงดีครับ น่าเก็บครับ อาจจะมีรอยนิดนึงตรงมุมๆตรงนี้มากระแทกนิดหน่อยจากการขนส่งนะครับผม แต่โดยรวมแล้วยังสวยมากเลยนะครับ ด้านในก็เดิมๆสวยๆครับ เดี๋ยวลองมาทดทดสอบนิดหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวตอนท้ายผมจะมีคลิปเสียงตัวอย่างให้ดูด้วยนะครับ ที่ทดสอบกับลำโพงเนี่ยนะครับผม เอ็น เอ็กซ์ สามร้อยเนี่ยนะครับ ตรงนี้มาครับ ไมค์ก็ยังใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมทดสอบดูคร่าวๆนะ ฮัลโหล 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 test test นะครับ ไมค์ยังใช้ได้ปกตินะครับผม อ่า จากนั้นเดี๋ยวมาลองฟังเสียงของเขากันดูนะครับผม เดี๋ยวผมต่อรับตัวรับสัญญาณบลูทูธแล้วครับ ผมก็เปิดผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ เดี๋ยวนี้โทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ๆก็มีภาคถอดรหัสเสียงที่คุณภาพดีนะครับผม เสียงดีมากครับ อันนี้ไม่ใช้ loudness อันนี้ใช้ loudness แต่เดี๋ยวเราเปิด loudness ให้ดูนะครับอันนี้ balance นะครับ
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้
นี่ปรับเบสนะ
แต่คล้ายชายเจ้าน้ำตา เสียงนี
นี่แห้ลม
คือเสียงคนปวดอุรา จึงร้องครวญหา ไก่จ๋าหลบหน้าไปไหน ไก่จ๋าขอเพียงหางตาเหลือบมอง ฉันกลายเป็นคนเศร้าหมอง ฉันต้องเหมือนคนสิ้นใจ หรือลืมสัญญาที่เคยให้ไว้ ชาตินี้จะไม่รักใคร
อ่าเสียงออกปกตินะครับ คือแนวเสียงจะอยู่ที่ลำโพงที่เราเลือกใช้ด้วยนะครับ แต่ลำโพงผมใช้ลำโพง เอ็น เอ็กซ์ เนี่ยได้เสียงเบสที่นุ่มลึกเลยนะครับ แล้วก็เสียงแหลมที่ละเอียดชัดเลยนะครับ ลำโพงจะมี crossover network ในตู้ด้วยนะครับ มันทำให้เห็นถึงประสิทธิภาพของต้นทางหรือแอมป์นะครับทำให้เห็นว่าเสียงออกมาเนี่ยคุณภาพดีแค่ไหนด้วยนะครับ ประกอบกัน ก็เป็นรุ่นที่น่าเก็บอีกรุ่นหนึ่งนะครับแล้วก็สภาพสวยเสียงดีนะครับ แทบจะไม่ต้องใช้ Equalizer เลยนะครับ หรือจะมี Equalizer ประกอบก็ได้ครับผม เสียงเขามาดีมาเต็มนะครับ คุณภาพเสียงดีครับ ก็ฝากไว้ด้วยกับ NEC AUA ห้าห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ เป็นแอมป์ที่เสียงดีหายากครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม
ลืมฉันเสียเถิดไก่จ๋า
When I was young, I listened to the radio, waiting for my favorite songs. When they played, I sing along. It made me smile. Those were such happy times and not so long ago. How I wonder where they go. But they're back again, just like a long lost friend. All the songs I love so well. Every sha-la-la, every waltz to shine. Every shing-a-ling-a-ling that is starting to sing so fine. When they get to the part where it's breaking her heart, it can really make me cry, just like before. It's yesterday once more.